มุ้งแอร์ค่ะ เหล็กแข็งแรง อันนี้คือเปิดแอร์แล้วนะคะ ก็จะมีบวมๆพองๆนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ นี่ค่ะ แอร์ ก็ต่อออก ซิป นี่นะคะ เข้ามา อันนี้เป็นที่นอน อ่า เป็นมุ้งแอร์เจ็ดฟุต จะมีพื้นที่ในการเดินเข้ามา มีพื้นที่วางปลั๊กไฟ แล้วก็จะมีหน้าต่าง พอดีสำหรับการดูทีวี มุ้งโอเคค่ะ กว้างมาก แข็งแรง มีความแข็งแรง ประกอบง่ายค่ะ อืม อืม